กินอยู่วะ
มากินแล้วเก็บเลย คำถามที่ว่าชอบผู้หญิงหรือผู้ชายนี่เอาไว้ตอบตอนฉลองครบแสน sub นะคะ เดี๋ยวจะตอบให้แบบกระจ่างเลยทุกคนได้รู้กันเลยโอเคนะ ตอนนี้ทุกคนก็เอ่อมโนนึกกันไปก่อนเนาะโอเคปะมา พอละไม่อ่านละคำถาม เชียงใหม่ฝุ่นยังเยอะไหมคะ เชียงใหม่ฝุ่นยังเยอะไหมคะ ปกติก็ก็เยอะปกติ
ตอนนี้ก็เผาป่า
ใช่ก็เยอะอ่ะ
ป่าไฟไหม้
ใช่ค่ะเยอะอยู่ พี่อุ้ยกับพี่อ้อมทะเลาะกันบ่อยไหม เคยทะเลาะกันเรื่องขนมปูไทยค่ะ แล้วก็แบบ
ฮะ
นะคะว่าอาทิตย์หน้า โควิวสองสี่ชั่วโมงนะเฮ้ย
เออแม่น
บอกกัวอยู่บ้านเถอะ
ทุกคนทุกคน ข่าวจะเป็นข่าวจริงหรือเปล่าอะ เคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไม่ให้ออกบ้านเลยอะ แล้วบ้านเมืองเขาจะเงียบปิ้งก่อนเนี่ย
กูเหลือเหี่ยวอ่ะมึงกูกูว่าต้องเดี๋ยวมีซอมบี้แน่
<coughs> พี่อุ้ยชอบใครใน Blackpink ชอบเอ่อ ชอบชอบเจนนี่ค่ะ ชอบมากๆเลยลิซ่าก็ชอบค่ะ แต่ว่าชอบเจนนี่มากกว่า
พี่แลทำไมอ่ะพี่เป็นอะไร
ใช่ พี่ไลฟ์ในบิโก้กี่โมงคะทุกวันเนี้ยทุกวันไหม
พี่เป็นอะไรไหน
ไม่ไลฟ์ทุกวันค่ะ เดือนหนึ่งจะไลฟ์สิบห้าวันสามสิบชั่วโมง
ใคร
ก็คือตกวันละสองชั่วโมงอะครับ ก็ก็จะมีตารางบอกให้ เดี๋ยวจะบอกตารางให้ละกันนะคะ
เหรอ
พี่สองคนเป็นอะไรกันคะ หมายถึง พี่อ้อมกับพี่เหรอ พี่อ้อมกับพี่เป็นพี่น้องกันค่ะ อุ้ยเคยไปคุย ไม่คุยกับพี่อ้อมกี่วัน แบบทะเลาะกัน มึงเราไม่เราไม่เคยคุยกันกี่วัน ไม่ถึงหนึ่ง
บ่เกยอ่ะ
ไม่เคยถึงหนึ่งวันเลย มัน มันไม่เคยมีไม่มันไม่เคยถึงหนึ่งวันเลยอะแต่น้องชอบพี่นะแหมน้องฟ้า เวลาพี่ปาร์คมาดูพี่อุ้ย คือละลายทุกรอบเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ <coughs> ชอบเจนนี่เหมือนกันเลย เจนนี่หนูก็ชอบ ช่วงนี้ไม่ได้ฟ้อนเลยเนาะเลยนอนครับ แม่นครับ ผอมแต่มีพุงทำไง ให้พุงลดแต่น้ำหนักไม่ลดบ้าง เอ่อ น้ำหนักไม่ลดบ้างค่ะ มีวิธีออกกำลังกายแบบไหนบ้างคะ ก็น่าจะต้องเล่นถ้าถ้าเกิดจะลดพุงก็ต้องเล่นเหมือนของพี่อ้อมอะเล่นเอ่อ bodyweight เหรอ ที่นอนเล่นน่ะ เล่นท่า แล้วแบบ อ่า มึงแนะนำดิ เอ้ย อุ้ยไม่ได้นอนเล่น
ไม่แต่ว่าถ้าถ้าถ้ามันออกกำลังกายมัน <coughs> มันจะออกเฉพาะส่วนไม่ได้หรอกมันต้องออกทุกทุก
น้ำไม่มาลูก
เขาเรียกว่าทุกๆส่วนน่ะ
ใช่ค่ะ คืออย่างนี้นะ
แล้วก็ไฟยัง
สำหรับตัวอุ้ยนะ อันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เคยแบบมีเทรนเนอร์นะคะ
เนี่ยกำลัง
ไม่เคยแบบไปฟิตเนสนะคะ ต้องถ้าเรื่องฟิตเนสต้องถามพี่อ้อม แต่ว่าเรื่องอุ้ยอ่ะ พวกแบบ cardio เต้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามอุ้ยค่ะ คือว่าตัวอุ้ยคิดของอุ้ยเองว่า ทุกวันนี้ออกกำลังกายและคิดของอุ้ยเองว่า อุ้ยอ่ะจะรีดน้ำหนักออกก่อน คือแบบจะรีดให้แบบไขมันออกก่อนเสร็จปุ๊บ แล้วเราค่อยมาแบบ
มีผีดิบทุกวัน
ยก weight ยกอะไรกันอย่างเงี้ย เออ จริง ๆ ก็จะแบบเต้นเอาเอาเอาน้ำหนักเราออกก่อน เอาไขมันออกก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเต้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ cardio มากอะ เสียงกับหน้าน่ารักเข้ากันมากขอบคุณนะคะเข้ากันเข้ากันเข้ากันอ่าหนูชอบฟันพี่มากชอบฟันพี่ฟันนี่เหรอคะหรือว่าฟันยังไง อืม แกล้ง เอ็ม เจ หน่อยได้เลยค่ะพี่ปาร์คเสียอาการสุดๆ <laughs> เห็นละเห็นทุกคลิปของปาร์คเลย อ่าพาพาหายโควิดอะไรแม่แม่ยายสวัสดีครับคุณแม่แม่คุณแม่มีคนสวัสดี
เจ้า สวัสดีเจ้า
แม่ นั่งดีๆอะ
โอ้ย กูแม่เจ็บจักอยู่ สวัสดีค่ะ
เขาถามว่าแม่เมื่อไหร่จะขายน้ำพริก
โอ้ยแม่เจ็บยังอยู่ค่ะ
เนี่ยเขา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 แนอันนี้แล้วนะแม่แนเอฟแล้วนะ ชอบดูตาพี่อุ้ยจังสายตาสายตาสาย
ใจเย็น
จังเลยตาสวยขอบคุณค่ะ
ใจเย็นเย็น
ตาเหมือนยายอ่ะอุ้ยอ่ะ
แม่
ไอ้อย่างก็อ้วนว่าอุ้ยไม่อ้วนว่าอย่าง
ตาเหมือนแล้วแม่ไข้หัวอย่าง
โอ้ย
ฮะ
ก็ตาเหมือนยายอ่ะ
ไอ้
ตาอุ้ยเหมือนยาย
ตาอุ้ยมันตาตกเหมือนแม่
พี่ชอบเอ่อวง บี เอ็น เค ไหมเฉยๆค่ะแต่รู้จักอยู่แต่ว่าเฉยๆไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษค่ะ แม่น่ารักแม่น่ารักเขาบอกแม่เหมือนอันนี้ไหมอุ้มจุกอีตะกอุ้มจินตะต้นอ่ะ
ว่าอุ้ย
แม่ก็จะแบบอุ้มจุกอีตอนอุเนี่ยแม่แบบอ้วนๆอ่ะ ทำไมหนูเขินพี่อุ้ยล่ะทำไมหนูเขินพี่อุ้ยพี่อุ้ยพี่อุ้ยน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะชอบมองปากกับฟันพี่อุ้ยอ่ะสวยมากแม่อย่างเพี้ยวกับอันปากอุ้ยงามว่ะ
สมัยก่อนไม่เคี่ยวอี้
อ่ะดูปากอุ้ยกับปากพี่อ้อมนะคะ เฮ้ย
อีแฟต
ไหนเคยจัดฟันไหมฟันสวยจังจัดฟันค่ะทุกวันนี้ก็จัดอยู่ค่ะยังจัดไม่เสร็จ
ต้องมาจัดล่ะ
พี่อ้อม อ่ะถ้าไม่จัดก็เป็นอย่างนี้ <laughs> ไหนเป็นยังไงถ้าไม่จัดเป็นยังไง
งามกะ
ยิ้มดิ
อุ้ยดูหนวดเออ
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม อืมงั้นแหละ
นุดอยู่ในนี่อยู่นะ
พี่อุ้ยบางทีก็มีความผัวอยู่ในตัวแม่เขาบอกอุ้ยมีความหลัวอยู่ในตัว
สมคิจะคิจะ
อันยังอ่ะ
ความผัวแบบว่าแบบ
อย่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่าอย่าอย่าเป็นอย่างนั้นถ้าเห็นตัวถ้ารู้จักตัวจริงมันจะเป็น
แมนแมน <laughs> ตัวจริงพี่อุ้ยตัวจริงพี่อุ้ยเอ๊ะ
เป็นสี
มาเหลือละจะลงไลฟ์ละ ใครคืออะไรอ่ะผีล่องกองว้าว
อุ้ยนะกาล่องกองอ่ะ
ผีล่องกองคือพี่อ้อมผีโซ่หอยคืออุ้ยนะคะพี่อ้อมกับงามอยู่เด้อพี่อ้อมน่ารักพี่อุ้ยเป็นคนภาคอะไรคะภาคเหนือค่ะชอบพี่อุ้ย
ผมจัดยา
อ่ะขนาดเป็นผู้หญิงด้วยกันยังชอบขอบคุณนะคะ
น้องเมื่อกี้ปิดตาพิมซิมบ้าใช่ไหม
พี่อุ้ยอายุเท่าไหร่อายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดค่ะช่วงนี้ไม่ได้ฟ้อนเลยเนาะครับพี่พี่อุ้ยพี่อ้อมให้ฟ้อนขนาดนะบางซ้ำเตือก็ช่วงนี้เต้นเป็นแดนเซอร์ อืม อ่ะเดี๋ยวให้ดูคุณแม่ มานี่สิแม่ แม่ อุ้มสุกอี